สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาวันนี้พาผู้ชมมารับชมทีมงานรุ่งสุริยันครับ ถล่มอ่างเก็บน้ำ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ ก็อยู่กันกับเจ้า KOBELCO SK200 Mark ทู ครับคุณผู้ชม อยู่กับคนปู่ฟันปีศาจนะ ทีมงานรุ่งสุริยัน เห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกชื่อทีมงานอยู่ <laughs> ตอนนี้เอ่อแดด ค่อนข้างเปรี้ยงนะครับแต่ว่าลม ค่อนข้างที่จะลมเหมือนกันนะวันนี้นี่ มีแมคโครทำงานสามคันครับสำหรับทีมงานรุ่งสุริยันนะ โอ้ อารมณ์เห็นเนาะ ถือว่าการทำงานของเขายังโอเคดีนะครับนี่ สำหรับคนโปรนี่ ข้างล่างเนี่ยเป็นดินเหนียวครับส่วนข้างบนนี้เป็นดินทราย ตรงนี้น่าจะขุดง่ายอยู่มั้งนี่ เจอเนิร์ดครับ <laughs> ใส่กันสี่ตักครับ สี่ตักนะสองล้อสองร้อยใส่หกล้อนี่ก็ถือว่าพอประมาณ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานดีครับสี่ตักสำหรับสองร้อยตักใส่หกล้อ ทีมรถเล็กวิ่งกันค่อนข้างคึกคักครับวันนี้นี่ รู้สึกว่าไม่มีขาดสายเลยนะ อาศัยเยอะครับ <laughs> เอาเป็นหนุนทางมา <laughs> ทางเริ่มไม่ดีละ วิ่งไปวิ่งมาเหยียบไปเหยียบมาก็เละครับ อุ้ย เจอเหนียวเจอเหนียว โอ้โห อืม <laughs> ก็ถือว่าการทำงานของเขายังโอเคยังสมบูรณ์ดีครับสำหรับเจ้า Mark ทู ถึงอายุอานามเขาจะสามสิบปีอัพนะครับก็ยัง ยังถือว่าทำงานได้ดีเลย ก็ เก่าๆมาก็ ทำงานดีหมดครับว่าแต่ช่างฝีมือถึงนะ ขึ้นอยู่กับช่างที่ดูแลแต่ว่าช่างที่ซ่อมเขานั่นแหละ อ้าว เรียบร้อย โอ้ ลมครับลมถ่ายยาก <laughs> ต้องจับ ร่มให้มันอยู่มือแล้วนี่ โอ้ หล่อครับหล่อคันนี้นี่เจ้าฟูโซ อ้าว เรียบร้อยแล้วครับ ก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนที่ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้าคุณปู เอส เค สองร้อย Mark ทู ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ ลาละครับ